มีการค่ะจัดอันดับศิลปินในเกาหลีนะคะ ถึง สิบ ศิลปิน K-pop ค่ะ ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในแต่ละปีนะคะ มาคราวนี้ค่ะ เข้ารวมการจัดอันดับนะคะในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็พบว่าค่ะมีเพียงศิลปินหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ใน top สิบ สิบ อันดับแรกในทุกๆปีอีกด้วยค่ะ จะเป็นใครนั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอมาสรุปนะคะของสาวๆ Blackpink กันก่อนค่ะ แน่นอนค่ะว่าพวกเธอนะคะติดอยู่ใน top list อยู่แล้วนะคะโอเคค่ะ ช่วงตอนเดบิวต์ปีแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ในนั้นนะคะ แต่พอติดโผแล้วนะใน top list เนี่ยก็ติดมาทุกปีเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ปีคศสองพันสิบแปด แล้วนะคะ พวกเธอค่ะก็ปังมากเลยนะ ติดมานะ สี่ ปีซ้อนเลยค่ะ โดยในปีคศสองพันสิบแปด นะคะ เจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ ตามมาด้วยลิซ่าค่ะอยู่ในอันดับที่สามนะคะ แล้วก็พี่ซูค่ะอยู่ในอันดับที่เจ็ดค่ะ ส่วนด้านโรเซ่อยู่ในอันดับที่สิบนะคะส่วนปีถัดมาค่ะ ก็น่าเสียดายนิดนึงเนาะ เพราะว่าติดมาแค่สามคนนะคะ มีลิซ่า เจนนี่ แล้วก็พี่ซูค่ะ ส่วนโรเซ่นั้นหลุดโผออกไปนะคะ ส่วนในปีนะคะ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็กลับมาติดโผใหม่นะคะ ทั้งสี่คนเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ปีนี้ค่ะ ลิซ่าก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ ส่วนจีซูค่ะ อยู่อันดับที่ห้า เจนนี่ หก แล้วก็โรเซ่ เจ็ด ค่ะก็จากผลตรงนี้นะคะ ลิซ่าค่ะติดมาแล้ว สี่ ปีซ้อนนะคะ อยู่ในอันดับที่สามเนี่ย สาม ปีติดติดกันนะคะ ส่วนปีนี้นั้นนะคะ เธอยืนหนึ่งค่ะ อยู่ในอันดับที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนไอดอลนะคะ ที่อยู่ครบทั้ง สิบ ปีนะคะ ที่เขามีการจัดอันดับกันมาค่ะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ คือก็คิดว่าหลายคนคงจะเดากันได้ละมั้ง ตอนแรกนี่มีแอบลังเลนะคะ ว่าจะใช่ จี ดี หรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายค่ะก็เป็นไปตามคาดค่ะ นั่นก็คือ ไอ ยู นั่นเองนะคะ แหมคนนี้ต้องบอกว่าปังทุกโผจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีเธออยู่ในนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นนะคะ โผของเกาหลีปลอมก็เป็นได้ค่ะ อันนี้ก็แซวเล่นนะคะ แต่ก็ดีใจกับทุกๆคนค่ะ ที่มีรายชื่อนะคะ ติดอยู่ใน top สิบ นะคะ แล้วก็ของ บี ที เอส เนี่ยก็มีติดสลับสลับกันไปนะคะ จากตรงนี้ก็เห็นตั้งแต่ปี เอ่อ สองพันสิบหก ใช่ไหม ก็มีเรื่อยมาค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ติดกันแบบติดต่อกันทุกๆคนนะคะ อ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ อันนี้เป็น สิบ อันดับ ไอดอล K-pop นะคะ ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในแต่ละปีของเขาค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า